เรื่องสั้นจบในตอน เรื่อง แก้วตาแก้วใจ ดวงใจของแม่ แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta นี่ค่ะทุกคน เสื้อผ้าเด็ก สีชมพูกับสีฟ้านะคะ ดูสิน่ารักมากเลยล่ะค่ะ ชุดเนี้ยราคาไม่แพงเลยนะคะ ทิปน่ะขายชุดละแค่ 159 บาทเองนะคะ เสียงเจือแจ้วจากแม่ค้าไลฟ์สดหน้าใสเหมือนยังคงเป็นสาวๆ สวมชุดหมีน่ารักให้ลูกสาวฝาแฝดของเธอ พลางขายไปด้วย และโชว์ความน่ารักของลูกๆของเธอไปด้วย ทิพย์สุรางยังคงคอนเซปต์เดิมคือเธอมักจะร่าเริงสดใสเสมอ ยามเมื่อได้ขายของ ขายไปขายมานางแบบของคุณแม่ เริ่มอ้อนเพราะง่วงเสียแล้ว แย่แล้วล่ะค่ะคุณลูกค้าขา แม่ค้านางฟ้าของแม่น่ะ งอแงหิวนมซะแล้วสิ ขอตัวป้อนนมลูกสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะให้แอดมินน่ะช่วยขายต่อนะคะทุกคน อย่าลืมอุดหนุนคุณแม่ทิพย์ด้วยนะคะ พูดจบก็กล่าวขอตัว วันนี้เธอขายเสื้อผ้าได้หลายชุด พอให้มีทุนไปซื้อเสื้อผ้ามาขายเพิ่ม ตั้งแต่เธอคลอดลูก อาชีพเดียวที่ทิพย์สุรางพึ่งพาได้นั่นก็คือการไลฟ์สดขายเสื้อผ้าเด็ก และชุดที่ขายดีที่สุดก็คือชุดที่เธอกำลังสวมให้ลูกๆของเธอ สรุปแล้วลูกค้าของเธอที่เข้ามาดูไลฟ์สดในครั้งนี้ ส่วนมากก็จะเป็นบรรดาคุณแม่ที่ชอบลูกๆของเธอ เด็กลูกครึ่งฝาแฝดของเธอมีแต่คนรักนักหนา มีลูกค้าบางคนส่งขนมส่งของเล่นมาให้บ้างก็มี ทิพย์สุรางเรียนจบจากมหาวิทยาลัยที่ออสเตรเลีย เธอได้พบรักกับหนุ่มชายชาวต่างชาติ และเพิ่งจับได้ว่าเขามีครอบครัวอยู่ก่อนแล้ว เขาหลอกเธอ ตอนนั้นที่เธอตัดสินใจจะกลับประเทศก็เพราะช้ำรักนักหนา พร้อมกับความข้างแค้นที่สุมอยู่ในอก แต่เธอกลับไม่รู้เลยว่าในท้องของเธอกลับมีชีวิตน้อยๆถึง2ชีวิตติดท้องมาด้วย ตอนนั้นเธอรู้สึกโกรธมาก และเพราะเธอไม่อยากผิดศีล ของของใครใครก็รัก แล้วเธอจะไปร้องร่ำคร่ำครวญกับใครได้ ก็ในเมื่อเธอตั้งท้องมาแบบนี้ ตอนนั้นทิพย์สุรางได้งานทำแล้ว ก็ต้องทนทำงาน เงินเดือนเกือบ 40,000 จนได้แค่ 6 เดือนเท่านั้นก็ทำไม่ไหวเพราะท้องของเธอใหญ่มาก โชคดีที่น้าของเธอเข้าใจ หญิงสาวพอจะมีทุนจึงขายเสื้อผ้า มีหน้าร้าน แรกๆก็พอขายได้บ้าง ไม่ได้บ้าง จึงอาศัยขายแบบไลฟ์สด ลูกค้าของเธอก็เป็นบรรดาสาวๆที่รู้ว่าเธอคือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว บางคนก็ช่วยซื้อ แต่ต่อมาพอเธอคลอดลูกแล้วได้กลับมาไลฟ์สดขายเสื้อผ้าผู้ใหญ่อีกครั้ง ก็มีคนแนะนำขอให้เธอขายเสื้อผ้าเด็กด้วย เพราะชุดที่เธอหามาสวมให้ลูกแฝดน่ะน่ารักน่าซื้อที่สุด เธอจึงค่อยๆทดลองลงทุน โดยมีผู้ช่วยนั้นคือน้าวันนาของเธอ ท่านคอยแพ็คของแล้วก็เลี้ยงหลานให้บางเวลา จากที่เคยขายได้บ้างไม่ได้บ้าง ตอนนี้เธอต้องส่งของและสั่งของเข้ามาสต็อกเอาไว้แทบทุกวัน มีลูกค้าเคยถามถึงพ่อของเด็กแต่ทิพย์สุรางไม่เคยนึกอยากจะพูดถึงอดีตที่ผ่านไปแล้ว และเธอเองก็มีลูกฝาแฝด คงไม่แปลกเพราะพ่อของเธอก็มีพี่ชายเป็นฝาแฝดด้วย แต่ตอนนี้เธอได้สูญเสียพ่อแม่เหลือแต่น้าวันนาที่ยังอยู่คอยช่วยเหลือเธอมาโดยตลอด และตอนนี้วันนาก็ต้องลาออกจากงานเพื่อมาช่วยเลี้ยงลูกของเธอ เพราะลูกๆคือแก้วตาดวงใจของแม่ จะเหน็ดเหนื่อยสาหัสสากรรจ์แค่ไหน จะต้องล้มและลุก ร้องไห้กี่ครั้งกี่หน แม่ก็จะขอเช็ดน้ำตาและเริ่มสู้ใหม่หน้ากล้องไลฟ์สด เพื่อที่จะได้หาเงินมาจุนเจือลูกๆของแม่ วันนี้มันได้มาถึงแล้ว แม่ทิพย์คนนี้ก็จะขอสู้ต่อเพื่อลูกๆของแม่ให้จงได้ จากเดิมคนติดตามแค่หลักร้อย ก็เริ่มเพิ่มมากขึ้น ต่อให้มีคนมาต่อว่าดราม่าว่าเธอเท่าไหร่ หาว่าเอาลูกๆมาหากินเธอก็ไม่นึกหวั่น เพราะเธอไม่ได้ทำอย่างที่คนพวกนั้นพูด หน้าจอเธออาจจะทำหน้าที่แม่ค้าและแม่ของลูกได้ดี แม้ว่าหลังกล้องจะทั้งเหนื่อยและท้อใจ จนต้องนั่งร้องไห้บางเวลาก็มี เธอก็จะไม่ยอมอ่อนข้อให้ข้อครหา ทั้งปวง แม่คนนี้สู้ จะขอสู้ให้สุดชีวิต ทิพย์สุรางยังคงทำอาชีพนี้ จนกระทั่งแก้วตาแก้วใจอายุได้10 เดือน ฝาแฝดเริ่มตั้งไข่และโตไปด้วยกัน บรรดาแม่ๆชื่นชมลูกสาวที่แสนอารมณ์ดีของเธอ ไม่ว่าฝาแฝดจะสวมชุดไหน ชุดนั้นเป็นอันต้องขายดีเป็นเทน้ำเทท่า สุดท้าย เธอก็ไม่ได้ขายแค่ชุดเด็ก แต่ต้องทำวิดีโอตามติดชีวิตฝาแฝดอีกด้วย ทำให้ทิพย์สุรางมีรายได้เข้ามาอีกส่วนหนึ่ง ตอนนี้เธอจึงเริ่มขยับขยาย สร้างเนื้อสร้างตัวได้เป็นอย่างดี แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อพี่เลี้ยงเด็กที่เธอเพิ่งจะรับเข้ามาเป็นชาวเพื่อนบ้านของเรานี่แหละ มาเรียก ตอนนั้นเธอกำลังถ่ายคลิปเด็กๆที่กำลังทานผลไม้ด้วยตนเอง มีคนมาหาค่ะ เขามีผมสีทอง ตาสีฟ้าด้วยล่ะค่ะ เด็กลูกจ้างพูดไม่ชัด แต่คนฟังชักจะรู้สึกตังหงิดใจ อย่าบอกนะ ว่าคนที่มาหาเธอน่ะ คือเขา ทิพย์สุรางชะโงกหน้าออกมาเพื่อมองหาชายผมทองตาสีฟ้าที่ว่า และนั่นคือเขาจริงๆด้วย ผู้ชายที่โกหกว่าเขารักเธอหมดหัวใจ เขามองหาผู้หญิงที่จะเข้ามาเป็นแม่ของลูกของเขา แล้วดูสิ่งที่เขาทำกับเธอสิ คำโกหก คำหลอกลวง คนสารเลว ทิพย์สุรางเดินออกมาเพื่อเผชิญหน้ากับผู้ชายที่โกหกเธอ ออกไปนะ ออกไปจากชีวิตของฉัน เอนริก ยืนจ้องเธอด้วยสายตาที่ค่อนข้างจะตกใจ เกิดอะไรขึ้นฮันนี่ เธอหันไปหาสายยาง แล้วเปิดน้ำฉีดใส่เขาทันทีด้วยความโมโหโทโส ฮันนี่บ้านแกนะสิ ออกไปนะ ออกไปให้พ้น ฉันไม่รู้จักแก ไป คนโกหก คนหลอกลวง ฝรั่งรีบยกมือทำท่าปางห้ามญาติ แต่ไม่ว่าเขาจะร้องหรือห้ามปรามเธอเท่าไหร่ เธอก็กลับไม่ยอมฟังเขาพูด จนวันนาต้องออกมาห้ามหลานสาว ท่ามกลางสายตาของคนรอบๆข้าง กับลูกจ้างของตัวเธอเอง ตอนนี้เอนริกเปียกมาลอกมาแลกไปทั้งเนื้อทั้งตัว คุณเป็นอะไรไปนะฮันนี่ อยู่ๆคุณก็หนีมาแบบนี้ แล้วทำไม นี่หยุด ฟังผมก่อน คุณท้องนะที่รัก ทำไมไม่บอกผมล่ะ คุณโกรธอะไรผมนักหนา หรือว่าคุณมีคนอื่น ทำไมเราไม่คุยกันดีๆ หยุดฉีดน้ำใส่ผมสักทีได้ไหม ยิ่งฟังเขาห้ามเธอเท่าไหร่ เธอยิ่งโกรธเขามากขึ้น และฉีดน้ำใส่เขาอย่างไม่ยอมหยุด คุณมันเลว เอนริก คุณหลอกฉัน คุณอย่ามาโทษที่ฉันไม่คุยกับคุณ เพราะคุณต่างหากที่เป็นฝ่ายหลอกลวงฉัน คุณมีครอบครัวอยู่แล้ว แต่คุณกลับไม่บอกฉันสักคำ ยิ่งได้ฟังเขาก็ยิ่งขมวดคิ้วมุ่น คนเลว แล้วทิพย์สุรางก็ฉีดน้ำใส่เขาอีก แต่พอวันนาแย่งสายยางคืนมาได้สำเร็จ เธอจึงเลือกที่จะออกไปตบตีเขาเสียแทน มันเป็นจังหวะให้เอนริกรีบกอดเธอเอาไว้ เพื่อไม่ให้เธอทำร้ายเขาได้สำเร็จ ขออนุญาตนะครับ คุณครับ เขาพูดกับวันนา ส่วนวันนาเองน่ะฟังไม่รู้เรื่องหรอก แต่รีบชี้โบ๊ชี้เบให้เขาพาเธอเข้าบ้าน แทนการร้องแร่แหกกระเชิง ให้ชาวบ้านชาวช่องเขาได้รับรู้ว่ามันมีเรื่องน่าไม่อายเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ แล้วก็เป็นจริงดังว่า พอฝรั่งหัวทองพาหลานสาวของตนเข้าบ้านแล้ว พวกนั้นก็รีบจับกลุ่มนินทากาเลเป็นเทน้ำเทท่ากันอย่างสนุกปาก นี่คงเป็นเรื่อง Talk of the Town สำหรับพวกนั้นกันอย่างน่าดูชม เสียงโวยวายยังไม่ทันจบ หลานสาวฝาแฝดที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ช่วยกันร้องไห้กันระงม จนตนเองน่ะต้องเป็นฝ่ายรีบเข้าไปจัดการด้านใน หล่อนเห็นทิพย์สุรางกำลังไล่ทุบตีเอนริกอย่างไม่จบสิ้น จึงรีบเข้าไปกั้นเอาไว้ แต่มันไม่ได้ผล จึงรีบผลักผู้ชายผมทองเข้าไปขังเอาไว้ในห้องน้ำ กันไม่ให้เธอฟาดงวงไปฟาดงาใส่เขา ไม่เห็นหน้าค่าตากันจะได้เลิกทำร้ายกันสักที หยุดนะยีทิพย์ นี่ฉันชักจะหมดความอดทนกับแกแล้วนะ ทิพย์สุรางหอบจนอกกระเพื่อม แล้วนาวันจะมาห้ามทิพย์ทำไมล่ะ ก็ไอสารเลวเนี่ยมันหลอกทิพย์นะนาก็เห็นอยู่ว่าทิพย์ต้องหอบลูกกลับมาเลี้ยงเองแบบเนี้ย แล้วมันยังมีหน้ามาถามอีกว่าไปโกรธอะไรมัน แกน่ะมันผู้ชายเฮงซวย ประโยคหลังชัดถ้อยชัดคำ ผมแน่ใจว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมเราไม่คุยกันดีๆล่ะ ผมไม่เคยนอกใจคุณนะ ผมเตรียมแหวนเอาไว้จะเซอร์ไพรส์ขอคุณแต่งงานด้วยซ้ำ แต่จู่ๆคุณกลับหนีผมมาแบบนี้ คุณทำถูกแล้วหรือไง ใครกันแน่ที่ไม่มีเหตุผล ยิ่งเขาตะโกนออกมามากเท่าไหร่ ทิพย์สุรางก็ยิ่งโกรธจัดเรียกว่าหูดับ จนด่ากลับแทบไม่ทัน ไอ้คนเลว คนอย่างแกน่ะเหรอ ไม่นอกใจ ฉันน่ะเป็นคนเห็นกับตาของฉันเลย ว่าแกน่ะมีเมียมีลูกอยู่แล้ว นี่แกยังมีหน้ามาหลอก ขอแต่งงานกับฉันอีกเหรอ พอเธอพูดมาถึงตอนนี้ หนุ่มผมทองมีอึ้ง เงียบไปเลยละสิ คนอย่างแกน่ะอาปากก็เห็นลิ้นไก่ ดูสิ นะ เห็นไหม พอหนูบอกว่าหนูจับได้มันก็เงียบใส่ ทิพย์สุรางหันมาฟ้องน้าสาวทันที เดี๋ยวสิยายทิพย์ แกถามเขาก่อนว่าเขามีอะไรจะแก้ตัวหรือเปล่า แล้วเธอก็ตะโกนถามกลับเขาอย่างที่น้าของเธอถาม แต่เอนริกกลับไม่ตอบ แต่เขาเป็นฝ่ายเลือกที่จะเปิดประตูห้องน้ำออกมา และทำหน้าเบื่อโลก เขาเอาโทรศัพท์ของเขาขึ้นมาให้เธอดู นี่ใช่ไหม ผู้หญิงกับเด็กที่คุณเห็นน่ะ ทิพย์สุรางจำได้เป็นอย่างดี ใช่ ผู้หญิงคนนี้แหละ แหม ท่าทางจะรักกันดีนี่นา เขาเหลือกตามองบน ก่อนจะโทรศัพท์กลับไปหาใครบางคนที่ออสเตรเลีย ฉันเองว่ะ โทษที ฉันโทรมาจากประเทศไทย มีเรื่องจะรบกวนถาม ฉันวิดีโอนะ นายพอจะไม่ติดอะไรใช่ไหม แค่เพียงครู่เดียวเท่านั้น เอนริกก็หันโทรศัพท์กลับมาให้เธอเห็น และทั้งทิพย์สุราง และวรรณาก็ได้แต่อ้าปากค้าง เพราะคนที่เธอเห็นในโทรศัพท์นั้นก็คือ เอนริกอีกคน ไม่สิ แค่คล้าย สวัสดี ใครน่ะ นายให้ฉันมองใครหรือ เอนริกจึงตอบ ก็ว่าที่น้องสะใภ้ของแกไง เชื่อไหม เธอเห็นนายกับครอบครัวของนาย ก็เลยคิดว่าฉันน่ะหลอก ทั้งที่มีครอบครัวอยู่ก่อนแล้ว และหอบลูกฉันหนีมานี่แหละ นายช่วยตอบเมียของฉันให้ชื่นใจหน่อยสิ ว่าเธอกำลังเข้าใจผิด เขาจงใจย้ำคำว่าเข้าใจผิด เสียงดังฟังชัด เล่นเอาแฝดคนพี่ถึงกับหัวเราะ สวัสดีคุณน้องสะใภ้ ท่าทางจะเป็นคนใจร้อนนะครับเนี่ย รู้ไหมว่าไอ้น้องชายของผมน่ะ มันเสียเวลาหาคุณตั้งนมตั้งนานแน่ ยังไงก็เจอกันแล้ว ค่อยๆพูดค่อยๆจากันเถอะนะครับ อย่าเอาแต่อารมณ์มาตัดสินแบบนี้ อ๋อ เราสองคนน่ะ คล้ายกันมาก อย่าว่าแต่คุณเลย บางทีเมียของผมยังตีก้นน้องชายของผมซะงั้น เพราะคิดว่าเป็นผมน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอเดียน พูดขำๆ ทำเอาทิพย์สุรางถึงกับปากสั่น มือสั่น เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ วรรณาหันไปหยิกหลานสาว โอ้ย เจ็บ ก็ทิพย์ วรรณาชี้หน้าอีกฝ่ายทันที หุบปากเลยนะ ไอเรื่องใจร้อนนะถนัดนักนะเรา เอ้า รีบไปหาชุดมาเปลี่ยนให้สามีเธอสิ แล้วก็ไปคุยกันดีๆ เข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม แล้วเธอจะว่าอย่างไรได้ ได้แต่ทำหน้าไม่ถูก เอริกเท้าสะเอว ขอบใจพี่ชายฝาแฝด แล้วจ้องท่าทางเอาเรื่อง ความผิดคุณ และแล้วแม่นางคนงามก็ยังกล่าวหาเขาอีกอยู่ดี คุณไม่เห็นเล่าให้ฉันฟังนี่นา เขาถอดเสื้อออก เพราะน้ำมันหยดจนพื้นตรงนั้นเปียก และบรรดาแอดมินในบ้านก็ส่งเสียง อู้หู อู้หา ไว้อาลัยแด่ซิกแพคที่ตนไม่มีสิทธิ์ ผมเคยพูดเรื่องพี่ชายที่มีครอบครัวแล้ว ส่วนเรื่องฝาแฝดกะว่าจะเอาไว้เซอร์ไพรส์วันขอแต่งงาน แล้วใครจะไปคิดว่าคุณจะเซอร์ไพรส์ผมกลับด้วยการอุ้มท้องลูกของผมหนีกลับมาที่นี่ละจ๊ะทูนหัว เขาแค่นยิ้มอย่างประชดประชัน ทิพย์สุรางเชิดหน้า รีบหาผ้าขนหนูมาให้เขาสวม และหาเสื้อตัวใหญ่ๆมาให้เขาสวมเอาไว้ก่อน แล้วรีบหากางเกง เป็นกางเกงผ้ายืดขาสั้นที่เธอใส่ตอนที่ท้องเอามาให้เขา พลางยิ้มขำเพราะมันดูตลกเหลือเกิน ที่ผู้ชายร่างใหญ่ๆต้องมาใส่เสื้อผ้าของผู้หญิง แต่มันก็ดูเซ็กซี่แบบตลกๆ จนเอนริกต้องแกล้งหัวเราะ พาผมกลับไปเอาเสื้อผ้าที่โรงแรมเถอะ แต่ก่อนอื่น เขาหันไปหาลูกสาวฝาแฝดวัย10 เดือนที่เพิ่งจะหยุดร้องไห้ซะก่อน ว้าว ลูกพ่อ น่ารักจริงๆ แต่เด็กๆที่เพิ่งจะผ่านสมรภูมิรบของพ่อกับแม่ จึงไม่เข้าหาเอริก เขางอนนิดหน่อย เพราะอยากจะกอดลูกๆ แต่พอเข้าใจได้ เพราะเขาก็เป็นพ่อทูนหัวของหลานๆเหมือนกัน แล้วเขาก็เลี้ยงลูกให้พี่ชายหลายครั้งแล้วด้วย เย็นวันนั้น ทิพย์สุรางจึงจำเป็นจะต้องขับรถพาเอนริก มาเก็บของที่โรงแรม เขาดึงมือเธอให้ขึ้นไปบนห้องกับเขา อ้างว่าของเขาน่ะเยอะ ต้องช่วยกันเก็บถึงจะเร็ว เธอจึงยอมขึ้นไปแต่โดยดี โรงแรมที่เขาพักอยู่ค่อนข้างหรูหรา แต่สภาพของเขาทำให้ทุกสายตาต้องหันกลับมามองที่เขาเป็นจุดเดียว ทำให้ทิพย์สุรางสงสารเขา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมานี้ สาเหตุมาจากเธอเองทั้งสิ้น ทว่าเอนริกกลับไม่สนใจสายตาเหล่านั้น เขาจูงมือเธอเข้ามาในห้องของเขา แรงกระชากดูจะดุดันอย่างผิดปกติ จนเธอรู้สึกแปลก หรือว่าเขากำลังโกรธเธอ หญิงสาวร้องได้แค่นั้น เพราะถูกคนบ้าเซ็กกระชากเข้ามาจูบ รสจูบที่เฝ้าโหยหา มันดุดันและบังคับ ไม่เพียงแค่เขาที่ร้อนแรงเท่านั้น แต่เธอเองก็ตอบรับเขากลับด้วยความร้อนแรงด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเซ็กที่ร้อนแรงจึงเริ่มขึ้นและจบลงด้วยความสุขสมแบบสุดเหวี่ยง ทิพย์สุรางหอบอยู่ใต้ร่างกายกำยำของเขา เอนริกชะโงกหน้าขึ้นมาเพื่อสบตาเธอ ก่อนจะก้มลงจูบเธออีกครั้ง คนใจร้อนที่ผมรักที่สุด เขายังคงกล่าวหาเธอ ทิพย์สุรางเผลอจิกเล็บบนไหล่ของเขาอย่างอวดดี ก็ฉันไม่ชอบทำผิดศีลนี่ แหมแต่ก็ด่าจนไฟลุกเลยนะ เขาหัวเราะแกนๆก่อนจะยักไหล่ ก็ดีเหมือนกัน ผมจะได้รู้ตัวว่าความจริง แม่ของลูกผมน่ะขี้วีนตัวแม่ เธอยอมรับ แบบนี้แล้วจะยังรักลงอีกหรือไง เขาไล้แก้มนวลด้วยปลายนิ้ว คิดว่าคงต้องหาแม่ใหม่ให้แก้วตากับแก้วใจซะแล้วล่ะ ดีไหมล่ะจ๊ะฮันนี่ของผม ทิพย์สุรางตบเข้าไปอีกหนึ่งฉาด ก็ลองดูสิ ว้าว ขี้หึงซะด้วย ถ้างั้น เขาเดินลงมาจากเตียง ทั้งๆที่ยังสวมชุดวันเกิด เพื่อเดินไปที่กระเป๋าของเขา และรีบควักหาเอาของสำคัญขึ้นมา ซึ่งมันก็คือแหวนเพชรเม็ดงาม ที่จะช่วยประคองชีวิตคู่ไปให้ได้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ คนมองแหวนน้ำตาคลอนิดๆ ไม่เคยคิดว่านาทีนี้จะมีมาถึงเธอ Will you marry me? พอเขาขอ น้ำตาของเธอก็เริ่มคลออีกครั้ง คุณมันบ้า รู้ไหมว่า เรายังโป๊กันอยู่เลยนะ พูดไปก็เช็ดน้ำตาปล่อยๆ แต่เขากลับยักไหล่ ใครจะสน แต่งไหมล่ะ เธอไม่ตอบแต่ยื่นมือซ้ายให้กับเขา เขาจึงหัวเราะหึๆในลำคอ และรีบสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย เขาจูบลงบนหลังมือเธอเบาๆ และรีบลุกขึ้นจูบเธอด้วยความรักใคร่ ผมรักคุณนะ คนงี่เง่าของผม เธอปาดน้ำตาทิ้ง ผลักเขาลงบนเตียง และเป็นฝ่ายขึ้นคร่อมเขาบ้าง ฉันก็รักคุณคนบ้าเซ็ก เขาหัวเราะและเริ่มตั้งรับบทพิศวาสจากว่าที่เจ้าสาวของเขา ซึ่งเขาเองก็รู้ว่าเธอเองก็ร้อนแรงมากด้วยเช่นกัน ทั้งสองจึงทั้งบอกรักด้วยปากบนและปากล่างไปพร้อมๆกัน วันนั้นกว่าจะกลับถึงบ้านก็เลยเวลาไลฟ์สดขายของไปเกือบชั่วโมงหนึ่งแน่ จบแล้วนะคะ ชื่อเรื่องอะไรล่ะ แก้วตากับแก้วใจนะ ดวงใจของแม่นะคะ ก็เป็นเรื่องสั้นๆที่ตาแต่งเองนะ ก็ขออภัยนะคะ ถ้ามันจะติดขัดเรื่องใดเนาะ ตาก็กราบขออภัยด้วยนะคะ เนาะ อย่างที่บอกว่าตาเป็นคนเขียนนิยายเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เขียนก็คือเขียนจริงๆนะคะ เขียนแล้วก็อ่านบรรยายให้ทุกคนฟังนะคะ ตาไม่ได้เรียนมาเนาะ แล้วก็ทำทุกอย่างด้วยตนเองทั้งหมดไม่มีแอดมินนะคะ นะ ก็เรียกตาได้เลยนะคะ ตาฝากช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ขออภัยที่นิยายของตานะสั้น เพราะว่าตาไม่มีเวลาเขียนนะคะ ถ้าทำผิดพลาดประการใดก็โปรดให้อภัยตาด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ